เออไป
ทำไม
cut ก่อน
Slow ทำไมอ่ะ
เอา
ฮะ
ท่ามันสวยไง
ไม่ต้อง slow ยิงธรรมดาไปติด slow เขาไม่ทันในแลบได้ อ้าวยิงเป็นจังหวะจังหวะ
เฮ้ยความจริงครอบครัวก็ไม่ได้เดือดร้อน
เออไม่จำเป็นมันเรียกมาเล่นทำไมวะ
เอาเป็นจังหวะจังหวะ
แม่ง
Action
ตึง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 เป้งตึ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 งปังตึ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 งเป้งตึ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 งโป้งตึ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 งเป้งตึงตึง
มึงคิดว่ากูขำกับพวกมึงไหม
อ้าว
ฮะมึงมาทำตลก ตลกพ่อตลกแม่มึงเหรอ
นี่รู้ไหมว่าจังหวะอะไรจังหวะพงพัดเมื่อยนะ
พงพัดเมื่อยคืออะไร
เอาปิด
ออฟบิด ไม่ฮาเครียดซะแล้ว
แม่งเอ้ย
เด็ก
ไปยิงมาข้างหน้าเลย ออกครับพร้อมนะ
ช้าเร็ว
ข้างหน้าเนี่ยยิงมาข้างหน้าเนี่ย พร้อมนะพร้อมครับ
ยิงใครยิงใคร
ยิงมาข้างหน้าเนี่ยยิงมาตรงเนี้ย Action
เฮ้ยเจ๊ค่ะโอ้ยตาย ตายแล้วโอ้ย
กูถามมึงจริงเถอะฮะใครฝังเอฟเฟกต์ให้มึงเนี่ย ฮะ
กูเอง
ฝังทำไมอ่ะ
กูอยากตายแล้ว
มึงบ้าเปล่าบ้าเปล่าเนี่ยบ้าเปล่าเนี่ย
กูอยากตายแล้วกูไม่อยากเล่นอีกแล้วไอ้หม่ำให้กูตายเถอะ
เปลี่ยน scene เปลี่ยน scene